ถึงแม้เราจะรอเวลาสักนิดหน่อยแต่บอกได้เลยว่า3 ชั่วโมงจากนี้ไปไม่มีใครลุกเข้าห้องน้ำแน่นอน ตั้งใจมาเต็มที่รู้สึกเป็นเกียรติและรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาพบกับน้องๆบอกได้เลยว่า พี่ มาให้เต็มร้อย พี่มาเรื่องอะไรครับ วันนี้เราจะมาคุยกัน เรารู้จักชาติไหมครับ รู้จักชาติไหมครับ รู้จักศาสนาไหมครับ รู้จักพระมหากษัตริย์ไหมครับ วันนี้น้องจะเข้าใจยิ่งขึ้นน้องจะเข้าใจว่าทำไมเราต้องมาเป็นทหาร บางคน เพราะ ว่าผมไม่ได้เรียนร.ด.ครับ ผมไม่รู้จะไปที่ไหนผมก็เลยมาเป็นทหารครับ แต่วันนี้หลังจากน้องฟังตรงนี้จบแล้วน้องจะภูมิใจอีก 200% มากกว่า 100% ว่าน้องอยากจะเป็นทหารเป็นทหารของพระราชาเป็นทหารของประชาชน อยากดูความพร้อมเพรียงของทหารใหม่ กรมรบ15รุ่นปีที่ 2/56 ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง เดี๋ยวจะตบ5 ครั้งให้ดูอย่างนี้นะครับ ตบได้ไหมครับ ได้ครับปรบมือ5 ครั้ง ปรบมือ5 ครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ลองตบอีกที ดังกว่านี้ให้ดังๆกระทืบเท้า5 ครั้ง กระทืบ2 ครั้ง กระทืบเท้า5 ครั้ง ตบโต๊ะ5 ครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบมืออีกที ตบมือให้ดังๆขอบคุณครับแสดงว่ามีความพร้อมเพรียงกันมีความเสมอต้นเสมอปลายมีการฝึกอย่างองอาจหาญมีการฝึกอย่างดี ก่อนเราจะเริ่มในวันนี้ น้องร้องเพลงช้างเป็นไหมครับ ลองร้องให้ฟังนิดนึงสองสาม ตบมือห้าครั้ง มันต้องมีท่าด้วยใช่ครับจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนร้องเพลงช้างหนึ่งสองสาม ทำได้ไหมครับ มายืนด้วยกัน มา คนนี้มา ยืนข้างยืนข้าง นะยืนข้างทำพร้อมกันทำพร้อมนะทำพร้อมหัวหน้านะ พร้อม1 2 3 ตบมือตัวเองหน่อย ลุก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  ลุกพร้อมกันระวังกล้องนะครับ ขยับโต๊ะเก้าอี้ได้ไม่เป็นไรแคบๆก็ได้นะครับยืดเส้นยืดสายหน่อยหลังจากรอมานานอ้าวดูนิ้วครูก่อน ดูนิ้วครูนะ ถ้าทำตามนะ ทำตามนะ มากลางวัน เขานัดให้มากลางคืน มากลางคืน เขานัดให้มากลางวัน ง่ายๆเห็นไหมเห็นไหม จำไว้นะเอาพร้อม1 2 3สับสนสับสนนะเอาข้างล่างมานะมานะกลางวันข้างบนกลางคืนข้างล่างโอเคนะไม่สับสนนะ1 2 3เดี๋ยวใครทำผิดต้องออกมานะใครทำผิดออกมาดูนี่ดูนี่เอาไปด้วยครั้งนะมากลางวันเขานัดให้มากลางคืน มากลางคืนเขานัดให้มากลางวันแค่นี้ขึ้นลงขึ้นลงเห็นไหม เอาพร้อม อย่ามองนะอย่ามองนะอย่ามองนะ1 2 3มากลางวันเขานัดให้มากลางคืน เขานัดให้มากลางวันตบมืออีกครั้งครับ ถ้าช้างเกม1 2 3ใครไม่ทำปวดท้องนะครับ นั่งลงครับนั่งลง วันนี้ บางทีอาจจะใช้คำว่าครู บางทีอาจจะใช้คำว่าหัวหน้า หรือบางทีอาจจะใช้คำว่าหมวดก็อย่างงงนะครับมันเป็นการสับสนเวลาพูดพอสมควร รู้สึกหายง่วงหรือยังครับ มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมพอสมควรหลังจากที่อาบน้ำอาบท่า และรับประทานอาหารมาอิ่มๆช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ง่วงมาก นะครับ หากเวล บรรยายไปมีอารมณ์ที่สองแง่สองง่าม หรือถ้าชอบหรือถ้าถูกใจให้ใช้ตบมือ นะครับไม่ต้องเป็นจังหวะตบมือดังๆนะครับยิ่งเสียงปรบมือมากเท่าไหร่ ก่อนเราจะเริ่มบรรยาย เห็นพระบรมฉายาลักษณ์ข้างหลังไหมครับ ทุกครั้งทุกที่ที่ครูจะไปบรรยายที่ไหน ครูจะต้องนึกถึงพระองค์ท่านเสียก่อน พระองค์เป็นทั้งพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์เป็นปิยะของดวงใจชาวไทยทุกๆคน พระองค์เป็นมหาราชที่ยิ่งใหญ่พระองค์คือศูนย์รวมใจของเราชาวประชาและทหารกองทัพบกทุกๆคน พวกเราครับยืดตัวตรง หลับตา น้อมจิตน้อมใจและนึกถึงพระองค์ท่าน คุณงามความดีพระราชกรณียกิจของท่านที่ทำให้กับประชาชนชาวไทย โครงการพระราชดำริของพระองค์ท่านที่ใช้ทุนของท่านออกมาเองมากกว่า 4,000 โครงการ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญครับ นึกถึงพระองค์ท่าน ขณะนี้พระองค์เสด็จประทับที่พระราชวังไกลกังวลที่จังหวัด ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ถวายพระพรขอให้พระองค์ ทรงพระสมบูรณ์แข็งแรง และอยู่กับเรา ปกปักรักษาเป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทยและกองทัพบกตลอดไป ลืมตาขึ้นครับ ทุกครั้งที่ไปบรรยายที่ไหนนี่คือสิริมงคลของชาวไทยทุกคน ครับ วันนี้ หัวข้อที่เราจะมาคุยกัน ในการบรรยายบางครั้งอาจจะเหมือนกับทอล์กโชว์เพราะว่าไม่ให้น้องๆเบื่อแต่ตรงนี้อาจจะต้องใส่วิชาการไปมากหน่อยเพราะว่า มันเป็นความรู้สึก มันเป็นจิตวิญญาณ มันเป็นพลังที่อยู่ในข้างในที่กันออกมาและมันเป็นจิตเป็นวิญญาณที่อยู่ในร่างกายของเราที่กันออกมาตกเป็นเรื่องจะเป็นติ๊งติ๊งติ๊ง ถ้าชอบใจตบมือได้ พลังตัวนี้น้องครับไม่ต้องจด ฟังอย่างเดียวมันจะซึมซาบเข้าไปอนูเนื้อของน้องเองไม่ว่าน้องจะนับถือศาสนาอะไรไม่ว่าน้องจะมาจากไหนไม่ว่าน้องจะเกิดบนผืนแผ่นดินไทยตรงนี้มุมไหนของประเทศไทย มันจะซึมเข้าสายโลหิตเพราะเราคือสายเลือดไทยวันนี้เราจะคุยเรื่องของปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ทำดีไม่ต้องมีใครเห็น แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ หลายครั้งครับ บางคนทำดีเนี่ย ไปทำบุญที่วัดต้องเอาชื่อไปติดตรงกำแพงวัด เพราะอยากให้เขารู้ว่าเราต้องการทำดี หลายคนครับ บางทีทำดีเพื่อหวังประโยชน์ตอบแทน เราให้คุณคุณต้องให้ฉันนะแต่มีพระองค์เดียวในโลกที่ทำให้ประชาชนชาวไทยโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน วันนี้ครับเรามาเป็นทหารเป็นพ่อของชาติน้องๆอาจจะมาเป็นแค่6 เดือน1 ปีหรือ2 ปี วันนี้ครับมาเริ่มทำความดีไม่ต้องให้ใครเห็น เดี๋ยวน้องจะได้เข้าสู่พิธีอันยิ่งใหญ่นั่นคือกระทำสัตยาตนต่อหน้าของนายเฉลิมพล เมื่อน้องกระทำสัตยาตนแล้ว หากน้องทำดี น้องทำเพื่อชาติมันจะอยู่ในหัวจิตหัวใจของน้องเอง วันนี้หากเราไม่จิตว่าบอกน้องไม่ตัดหญ้าหน้าน้อยจะตัดให้เรียบวุดไปเลย ทำเพื่อชาติ ไม่ต้องการคำชม ไม่ต้องการให้ใครเห็นวันนี้มาที่นี่ไม่ต้องการให้ใครเห็น แต่มาเพราะว่าเป็นหน้าที่หนึ่ง อยากให้น้องๆได้รู้ว่า ถึงเวลาแล้วอย่างว่าชีวิตวัยรุ่นตัวนี้อีก2 ปี จะทำเพื่อชาติ พระเจ้าอรพยาแห่งกองทัพพม่า เห็นว่าประเทศไทย ขณะนั้นเป็นในยุคสมัยของกรุงศรีอยุธยา ซึ่งขณะนั้น คนไทยแตกแยกเป็นสองฝักสองฝ่ายแย่งชิงซึ่งอำนาจซึ่งกันและกัน ใครมีหมู่มากใครมียศถาบรรดาศักดิ์ต่างแย่งชิงอำนาจประชาชนถูกกดขี่ ครับ สายตาของชาวพม่าพระเจ้าอรพยาไม่ได้ขาดสั้นอย่างนั้น มองเห็นแล้วว่าหากมีเมืองไทยหรือกรุงศรีอยุธยาตอนนี้ กรุงศรีอยุธยาต้องตกเป็นของพม่าแน่นอน แต่มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งครับ ซึ่งหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ซึ่งเราไม่เคยได้ยิน แม้แต่น้องจะเคยเรียนม.6 เรียนมหาวิทยาลัยน้องก็เคยเรียนรู้ นั่นคือกลุ่มของขุนรองปลัดครู พ่อบ้านแห่งเมืองวิเศษชัยชาญ ผู้ซึ่งยอมตายแม้รู้ว่าในภารกิจนี้ไปก็ต้องตายเขาเรียกว่ากองอัธมา กองอัธมามีหน้าที่ออกไปรบสกัดทัพกับพม่าซะก่อนอย่างน้อยหยุดยั้งได้แค่1 ชั่วโมงก็ยังดีคน400 คนในบ้านวิเศษชัยชาญเหลือ40 คน40 คนพื้นที่ อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์40 คนทัพพม่า400 คนต่อสู้จนตัวตายแม้ว่ารู้จะต้องตาย แต่ก็ยังทำดูภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ชาวพม่าที่นำทัพมาชื่อมังเรา
สิ่งที่เราต้องเสียสละ คือชีวิตเท่านั้น ไม่ใช่น้ำตา
ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด
หาดว่าขาวอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง
จากชาวบ้าน 400 คนคงเหลือแค่ 40 คน
ความดี
ไม่มีที่ไปแล้วครับ
ถ้าไม่เคย
ข้างหลังคือทะเล ข้างหน้าคือทัพพม่า 400 กว่าคน
ตาย
ทีนี้เหตุการณ์ที่คุณครูนะมันกระทบมนุษย์อย่างไรคือคุณไม่ได้ให้ความรู้ แค่ไปท่องจำแต่เป็นความรู้ที่ทำให้คุณคิด มันทั้งเกิดปัญญาขึ้น
เขามาห่วงแผ่นดินเขามาห่วงคือแน่นอนว่าตัวเขาเองเนี่ยอยู่ในเครือข่ายอำนาจของรัฐอยุธยา แต่ว่าตัวเขามีสำนึกในเรื่องของแผ่นดินในแบบที่เขาแสดงออกอย่างนั้นหรือเปล่า
ตอนนี้จิตใจของน้องเป็นอย่างนี้แล้วหรือยัง จะเหนื่อยจะหนักจะร้อนน้องคนจะสู้ เพราะน้องคือทหารของชาติ ถูกทุบถูกตีถูกช้างเหยียบแต่ก็ต้องสู้
ความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรีสิ้นหวัง
ท่านไม่เคยมาบอกเลยว่าต้องการเป็นวีรบุรุษ ท่านไม่เคยบอกเลยว่าต้องบันทึกเรื่องราวของท่านลงในหน้าประวัติศาสตร์
วันตาย
บางทีเราก็ลืมไปแล้วแต่วันนี้
คนดีไม่
ให้น้องๆได้สำนึกว่า
วันตาย
จงทำดีอย่าหวังให้ใครเห็น จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรับใช้ชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรงจะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา เรามีชาติมีศาสนามีองค์พระมหากษัตริย์เป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทยทุกคน และเป็นจอมทัพไทย เป็นผู้นำแห่งกองทัพบกกองทัพไทยทุกเหล่าทัพเราพร้อมจะพลีชีพเพื่อปกป้องและรักษาไว้ซึ่งพระองค์ท่าน วันนี้ครับ น้องพร้อมหรือยังที่จะเป็นทหารของชาติ หน้าอกของน้องเขียนว่ากองทัพบกทหารของประช ชน ยามใดที่ประชาชนเดือดร้อน สิ่งแรกที่ประชาชนนึกถึงครับ นั่นคือทหาร เหตุการณ์สึนามิที่ผ่านมา ทหารต้องลงไปช่วย เหตุการณ์อุทกภัยปี 54 ที่ผ่านมา ทหารคือฮีโร่ของประชาชน ทุกครั้งที่ประชาชนตกทุกข์ได้ยาก เราจะต้องไปถึงก่อนและซับน้ำตาประชาชนให้ได้ก่อนเสมอ